บอกตรงๆคนไทยเนี่ยมี70ล้านคน มีไม่ถึง 1,000 คนหรอกค่ะที่มันเดือดร้อนกับมาตรา112เนี่ยนะคะถ้าพูดถึงหลักการประชาธิปไตยแล้วนะคะเขาบอกว่าเอาเสียงส่วนใหญ่ เป็นเอกฉันท์คน70ล้านคนเนี่ยมีคนไม่ชอบสถาบันพระกษัตริย์กูว่าไม่ถึงพันนะอีพวกนั้นนะสมควรไสหัวออกไปจากประเทศไทยกูบอกเลยกูไม่กลัวด้วยไม่กลัวทัวร์ลงด้วยนะผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนจาก UN นะคะเรียกร้องให้ไทยต้องยกเลิกมาตรา112ทันทีนะ กฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ต้องไม่มีที่ยืนในประเทศประชาธิปไตยผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิจาก UN เรียกร้องไทยยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา112ให้สอดคล้องกับหลักสิทธิสากล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าค่ะเราวันนี้ก็พบกับคุณป้าวันนี้ไม่พาไปข้างบ้านนะ พามาสู้ศึก ศึกนอกศึกในนะคะประเทศไทยในเวลานี้นะ ศึกข้างบ้านก็รอบทิศทางนะยังไม่พอยังมีคนชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนะ UN แก่นแตดนี่ก็นะ ไม่เคยหรอกค่ะที่จะนำเรื่องดีๆเข้ามาสู่ประเทศไทยนะ ถ้าไม่มาขอความช่วยเหลือ ให้ไทยบริจาคข้าวปลาอาหารให้กับประเทศแถบแอฟริกาก็จะมาแทรกแซงกิจการภายในกฎหมายของประเทศไทยกฎหมายความมั่นคงของประเทศไทยนะ ก็วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมนะมาปกป้องชาตินะคะปกป้องสถาบันด้วยกันนะ คอมเมนต์นะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์จากเพจประชาไทยว่าคนไทยคิดเห็นอย่างไรนะเกี่ยวกับการ ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกหรือว่าแก้ไขมาตรา112ของ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหีแตด UN เนี่ยนะคะ ก็ไปดูเนื้อข่าวกันนิดนึงอ่านให้ฟังเผื่อบางคนก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้นะคะเมื่อวันที่30มกราคม2568สำนักงานข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า USCHR เผยแพร่ข่าวว่ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยชนจากสหประชาชาติ ประกอบด้วยผู้รายงานพิเศษด้านต่างๆรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญที่คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตั้งขึ้นแสดงความกังวลอย่างมากต่อสถานการณ์ในประเทศไทย ที่ยังคงใช้กฎหมายหมิ่นประมาทอย่างต่อเนื่องจนไปสู่การควบคุมนักกิจกรรมและผู้ปกป้องสิทธิมนุษยชนและเรียกร้องให้ทางการไทยยกเลิกหรือทบทวนประมวลกฎหมายอาญาให้สอดคล้องกับหลักกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชน ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศบุคคลต้องมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะ รวมถึงพระมหากษัตริย์และเรียกร้องการปฏิรูปสถาบัน สาธารณะรวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะกฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ไทยมีทั้งโทษที่รุนแรงและกำกวมส่งผลให้ศาลและเจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจตีความผิดได้อย่างกว้างขวางจนนำไปสู่การคุมขังดำเนินคดีและลงโทษจำนวนกว่า270คนตั้งแต่ปี 2563 หลายรายได้รับโทษคุมขังติดต่อกันหลายคดีผู้เชี่ยวชาญระบุสำหรับมาตรา 112 ระบุว่าผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์มีโทษจำคุกตั้งแต่ 3-15 ปี ซึ่งกฎหมายดังกล่าวถูกวิจารณ์จากหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติหลายครั้ง เนื่องจากขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนแค่นี้พอยาวไปนะคะเนื้อข่าวก็ประมาณนี้แหละค่ะอยากให้ไทยเนี่ยปรับปรุงแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา 112 ซึ่งเป็นมาตราที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นะบอกตรงๆคนไทยเนี่ยมี70ล้านคน มีไม่ถึง 1,000 คนหรอกค่ะที่มันเดือดร้อนกับมาตรา 112 เนี่ยนะคะถ้าพูดถึงหลักการประชาธิปไตยแล้วนะคะเขาบอกว่าเอาเสียงส่วนใหญ่ เป็นเอกฉันท์คน70ล้านคนเนี่ยมีคนไม่ชอบสถาบันพระมหากษัตริย์กูว่าไม่ถึงพันนะอีพวกนั้นนะสมควรไสหัวออกไปจากประเทศไทยกูบอกเลยกูไม่กลัวด้วยไม่กลัวทัวร์ลงด้วยนะก็ UN มึงตัวตั้งตัวตีนะที่พาอีพวกหมิ่นสถาบันต่างๆเนี่ยหลบหนีออกจากช่องทางธรรมชาติช่องคลอดนะมุดไปตามรูหมานะ เดี๋ยวก็จะมีบางคนคนใหญ่คนโตระดับชาติก็กำลังจะหนีมาตรา 112 เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อ UN ขยับ พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะ รัฐบาลของประเทศไทยเนี่ย ยังไม่รู้ จะทำอะไรหรือเปล่านะผ่านมาหลายๆวันแล้วก็ยังไม่เห็นข่าวว่าจะออกมาเคลื่อนไหวโต้ตอบหรือว่าประท้วงอะไรใดๆทั้งนั้นนะยังคงนั่งอมตีนอมสากันอยู่นะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรียันนายกรัฐมนตรีจัตวานะเงียบปึ๊บนะไม่มีใครออกมาพูดหรอกกูก็นั่งรอดูอยู่เนี่ยว่าจะมีใครนะส่งสารนะถึง UN มั่งหรือเปล่าว่านี่มันคือกฎหมายความมั่นคงของประเทศไทยทุกประเทศในโลกนี้ล้วนมีกฎหมายคุ้มครองบุคคลสำคัญของตนเองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นประเทศ ระบบประชาธิปไตยตัวพ่ออย่างอเมริกานะก็มีกฎหมายคุ้มครองประธานาธิบดีคนบางคนนะแค่โพสต์เฟซบุ๊กนะว่าจะทำหนุนนี้เนี่ยนั่นนั่นนั่นกับ นายกประธานาธิบดีเท่านั้นแหละค่ะมึงไปฆ่าเขายันบ้านเลยมึงไม่ได้จับเขาติดคุกไม่ได้สอบสวนเขาถึงเหตุการณ์หรือว่าเขาพูดเทลินเธอจริงอะไรหรือเปล่ามึงไม่ได้ทำเลยค่ะ UN มึงไปแหกตาดูด้วยที่สหรัฐอเมริกานะฮะนะแค่โพสต์มั่งว่าโอ้ยฉันมีปืนฉันจะยิงไอ้นู่นไอ้นี่นะอย่างนั้นอย่างนี้นะประธานาธิบดีสหรัฐจะโจรฉันอย่างนู้นอย่างนี้มึงวิ่งยกอะไรเขาเรียกอะไรหน่วยของมึงอ่ะหน่วยสวัสดิ์ที่แต่ AI อะไรของมึงนั่นน่ะนะ ไป เขาเรียกอะไรอ่ะไปส่งเขาไปพบพระอินทร์ตุยเลยนะโดยไม่เสริม เขาพาเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแม้สักนิดเดียวอย่างนี้มึงไม่เห็นไปเรียกร้องล่ะ UN นะ นี่คือความคิดเห็นของคุณป้านะที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการเสือกสารแหน่ของ UN ครั้งนี้นะ UN ประเทศไทยไม่มีมึงก็ไม่ตายพวกกูไม่อยู่ได้นะพวกกูอยู่ได้พวกกูไม่ง้อมึงสักนิดเดียวนะมึงไม่มีปัญญามึงไม่อยากอยู่มึงไม่ชอบกฎหมายประเทศกูมึงก็ไสหัวออกไปยกขบวนการมึงออกไปกูนี่เจ็บใจมึงมาตั้งหลายปีแล้วนะไอ UNHCR เนี่ยกูเนี่ยหยอดตู้ให้มึงมั่งโอนเงินให้มึงมั่งสนับสนุนมึงมูลนิธิมึงให้ไปช่วยคนยากไร้เจ็บป่วยอดอยากหิวโหยที่แอฟริกาสุดท้ายมึงทำยังไงนะมึงพานักโทษนะที่หมิ่นสถาบันหนีคดีไปตั้งหลายคนโดยการช่วยเหลือของมึงนะต่อไปนี้นะกูไม่เคยตั้งแต่มีคดีที่ว่า พูดถึงเรื่องไอ้ตั้งแล้วกันนะออกพาไอ้ตั้งหนีไปนะ กูไม่ช่วยเลยกูไม่บริจาคให้ UNHCR อีกต่อไปนะกูเนี่ยปัด Facebook ไปเจอเรื่อยนะโฆษณาของไอ้เพจหาอะไรไม่รู้เรื่องอีอันชันอ่ะอีอันชันที่ติดคุก112 20 กว่าปีอ่ะหมิ่นสถาบันโพสต์เฟซบุ๊กนู่นนี่นั่นบิดเบือนใส่ร้ายสถาบันสารพัดอย่างโดนอย่างนั้นน้อยไปแม้มีการนะเป็นคลิปลีนนะออกมานะฟรีอัญชันให้อัญชันกลับบ้านกูบอกให้มันตายในคุกกูเสียดายด้วยมันกินข้าวกูจากภาษีกูทุกวันนะมึงหน้าตายไปเลยนะไม่ต้องมาอยากจะออกมาดูอิสรภาพหรอกนะติดคุกในไทยมึงยังดีเนี่ยมีข้าวกินข้าวก็เงินมาจากภาษีกูนะ กูละเจ็บใจพวกที่ มีสถาบันแล้วหนีไปลอยนวลมึงดูอีกคนนึงก็กำลังจะหนีแหละคดีเดียวนี้อาการนี่แหละนะไม่นานหรอกเดี๋ยวมึงก็ได้รู้ว่า เป็นอย่างไรนะแต่เห็นว่าแทรกแซงกันนะรัฐบาลก็ไม่ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวพาไปดูคอมเมนต์ก่อนว่าคนไทยคิดเห็นเป็นอย่างไรปาเข้าไป8 นาทีแล้วยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ มาดูคอมเมนต์ต่อนะคอมเมนต์ที่เพจประชาไทยนะประชาไทยเนี่ยเป็นเพจ หนังสือพิมพ์นะก็ได้ลงเรื่องราวที่บอกว่ากฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์ต้องไม่มีที่ยืนในประเทศประชาธิปไตยเนี่ยก็มาดูคอมเมนต์ของคนไทยมีจำนวน 2,000 กว่าคอมเมนต์นะคะ 2,000 กว่าคอมเมนต์มาดูว่า คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหนจะเห็นด้วยกับ UN จะให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข112หรือว่าจะอย่างไรนะ คุณผู้ชมก็สามารถไปอ่านแล้วก็ชมคอมเมนต์ได้นะที่เพจประชาไทยนะ เอาที่คอมเมนต์แรกก็แล้วกันคนที่บอกว่ากูเกิดมาจนครึ่งชีวิตแล้วกูก็ไม่เคยเดือดร้อนกับกฎหมายมาตรา112นี้สักครั้งเลยคิดดูก็แล้วกัน ใช่กูเกิดมา พี่น้องญาติวงศาคณาญาติกูเนี่ยนะเป็นวงกว้างนะ ไม่มีใครเลยนะที่จะโดนมาตรา112หรือว่าเดือดร้อนไม่มีนะมีมาตรา112ก็กินข้าวแซ่บคือเก่าไม่มีเดือดร้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ กูก็ยังซ้ำเห็นด้วยให้มาตรา112เพิ่มโทษหนักขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ คนนี้บอกว่าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวบทลงโทษ คนนี้บอกว่า UN ไม่ใช่พ่อมีคนเคยกล่าวไว้ใช่นะตอนนี้ไอ้คนที่กล่าวนะอมตีนอยู่นะไม่ได้ออกมา take action อะไรทั้งนั้นแหละค่ะ คนนี้บอกว่าถ้าไม่ยอมรับกฎหมายของไทยก็ย้ายประเทศตามเศษฝรั่งไปเลยใช่อันนี้เห็นด้วยป้าพูดแบบนี้เลยป้าคิดแบบนี้เลยนะ คนนี้บอกว่า UN ก็ยกเลิกกฎหมายคุ้มครองประธานาธิบดีให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนสิเห็นแต่ละคนโดนโทษตายเลยนี่ใช่อย่างที่คุณป้าบอกนั่นแหละนะมีคนโพสต์ข่มขู่ประธานาธิบดีหีแต่อเมริกานิดเดียวนะมันยกพลขึ้นบกไปถล่มเขาตุยคาบ้านเลยไม่เคยพาเข้าไปสอบสวนหรือว่าไปขึ้นศาลเพื่อพิจารณาแก้ไขความผิดอะไรสอบสวนอะไรไม่มีค่าอย่างเดียวเนี่ยคือ112ต้องเป็นแบบนั้นนะกูอยากให้112เป็นแบบ ที่อเมริกาใช้กับคนที่โพสต์ข่มขู่ประธานาธิบดีมานั่นแหละนะกูอยากให้เป็นแบบนั้นคุณผู้ชมเห็นด้วยกับคุณป้านะไหน คนที่บอกว่ารบกวน UN น่ะ ยกเลิกกฎหมายคุ้มครองประธานาธิบดีสหรัฐก่อนแล้วค่อยมาเสือกเรื่องของไทยใช่อันนี้ก็เห็นด้วยค่ะ คนที่บอกว่าสนับสนุนเพิ่มโทษให้รุนแรงขึ้นค่ะใช่เอาแบบประธานาธิบดีเอาแบบโทษของคนที่โพสต์ข่มขู่ประธานาธิบดีสหรัฐนั่นแหละเอาแบบนั้นเลยนะเอาแบบนั้นไม่ต้องขึ้นกระบวนการไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เอามันให้ตุยคาบ้านแหลกเหลวไปหาสิ้นส่วนไม่เจอแบบนั้นแหละ คนนี้บอกว่า UN ก็ไม่ไปช่วยผู้ลี้ภัยพม่าดีกว่าไหม คนนี้นะอ้าวเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่อยากอ่านหรอกค่ะอ่านแล้วมีคนขำว่าสำเนียงคุณป้ามัน กูก็พูดไปงั้นแหละกูก็พออ่านได้นะคนที่บอกว่านี่คือประเทศไทยไม่เกี่ยวกับ UN ใช่นะคุณผู้ชม คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์นะอ่านมาเนี่ยไล่ดูเนี่ยไม่ต้องดูเยอะหรอกค่ะเนี่ยคำว่าอ้างคำว่าประชาธิปไตยเพื่อจะให้คนอื่นทำตามคำสั่งตัวเองแล้ว UN มาเสือกอะไร ไล่ประเทศเกิดสงคราม UN ทำอะไรได้สหรัฐไล่ผู้อพยพสงครามยูเครนสงครามพม่าสงครามปาเลสไตน์และอีกหลายๆที่ไม่ยุ่ง UN ไม่ยุ่งแต่เสือกยุ่งอยู่กับประเทศไทยนี่แหละสมควร ให้พวกเราขับไล่ UN ให้พ้นไปจากประเทศไทยอย่างที่ป้าบอก UN ไม่ได้มีความหมายไม่ได้ประโยชน์อะไรกับประเทศไทยเลยนะประเทศไทยนี่ไม่เคยมีสงครามนะ UN มาขอให้ทหารไทยไปช่วยนู่นนะปลูกผักปลูกหญ้าอยู่แอฟริกานะใครไม่เชื่อมันมีเอฟไอ TikTok หนึ่งอ่ะที่เป็นทหารไทยนะไปช่วย เอาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงไปปลูกผักปลูกหญ้าให้คนแอฟริกามีกินมีใช้นู่นน่ะน่าเป็นทหารที่ไปช่วย UN เปลืองพลังงานเปลืองภาษียกกลับมา ยกเลิกนะประเทศไทยบอกเลยไม่มีหรอกสงครามนะไม่มีใครอยากทำสงครามกับไทยหรอกนะไม่ใช่ไทยเก่งหรอกคือคนไทยเราอ่ะเป็นประเทศที่แบบใจดีมีเมตตามีมนุษยธรรมนะศีลธรรมคุ้มครองประเทศไทยไว้อยู่นะมันยังไม่มีใครมาอยากทำอะไรประเทศไทยทั้งนั้นนะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีร่มเย็นเป็นสุขใครที่กลด่าว่าทอประเทศไทยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะมึงก็ไม่ยากหรอกค่ะนะกระโดดพายเรือไปที่สิงคโปร์ข้ามแดนไปมาเลเซียเอาง่ายๆก็ข้ามไปลาวเอาข้ามไปเขมรนะพ้นจากประเทศไทยแล้วมึงจะรู้ว่าชีวิตมึงนะเป็นอย่างไรนะกูเห็นขนาดมีบางคนนะเรียนจบด็อกเตอร์ด็อกแตดนะหนีภัย112ไปอยู่ต่างประเทศเป็นสิบสิบปีนะพอโทษหมดอายุความก็ยังดิ้นรนขวนขวายอยากจะกลับมาอยู่ประเทศไทยทั้งที่ มันอยู่อเมริกามันบอกว่าเสรีภาพเต็มขั้นเต็มสูบมันยังอยากสมสารกลับมาประเทศไทยมันอยากกลับมาเพื่ออะไรมึงก็คิดดูกันแล้วกันนะคุณผู้ชมเห็นด้วยกับคุณป้าคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วพบกับคุณป้าใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ